มีผู้กล่าวไว้ว่า ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสทำงานที่ยิ่งใหญ่ ก็ทำเรื่องเล็กให้มันยิ่งใหญ่ได้
If you can do great things, do small things in a great way.
เบื้องหลังความสำเร็จมักมีงานเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ วันนี้อวดดี บี แอลซี พี ขอนำทุกท่านไปพบกับฟันเฟืองเล็กๆ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของงานที่ยิ่งใหญ่
งานของพวกผมนะครับเป็นงานตั้งแต่ พื้นดินยันบนหลังคานะครับ พวกเราเรียกมันว่างานบริการนะครับต้องมี service mind นะครับ พวกเราต้องใจเย็นนะครับเพราะลูกค้าของเรามีเยอะนะครับ ทุกคนต้องใช้บริการของเราตั้งแต่ ท่อแตกนะครับส้วมตันหรือประตูพังแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานนั่งร้านนะครับถ้างานบริการเราช้าไปบ้างพวกเราต้องขออภัยไว้ไว้ด้วยครับ
โห สูงขนาดนี้ผมจะทำงานยังไงเนี่ย
ตั้งนั่งร้านวางฐานงานมั่นคง ช่างสุชาติจัดให้ครับ ก็ของผมก็ตั้งประมาณแสนคิวครับ คิวหนึ่งก็เหมือนกับเราเอา ตลับเมตรมาเมตรหนึ่งแล้วมาวัดให้ได้กว้างคูณยาวคูณสูงก็จะเป็นหนึ่งคิวนะครับ ก็เท่ากับว่าเหมือนลูกเต๋ามาเรียงเรียงต่อกันก็ประมาณแสนลูก นะครับของเราก็จะมีงานตั้งนั่งร้านนะครับ ตลอดนะครับถ้าใครจะทำงานที่ไหนนะครับก็จะต้องเรียกใช้บริการของทีมงานนั่งร้านนะครับแม้แต่งานแมงกะพรุนเข้าเราก็ยังเข้าไป support เพื่อที่จะ ให้ทำงานได้สะดวกนะครับ นะครับจะมีลูกค้า ทวงถามเราตลอดว่าติดตั้งไปถึงไหนแล้วหรือยังไง นะครับเราก็ จะมีขั้นตอนในการทำงานของเราคือต้องมีการแจ้งล่วงหน้านะครับถ้าอันไหนไม่มีการแจ้งล่วงหน้าก็จะต้องรอหน่อย นะครับเราก็จะมีการวางแผนของเราแจ้งล่วงหน้าเอาวันหนึ่งครับก่อนติดตั้งนะครับก็ แล้วเราก็จะเข้าวางแผนเพื่อไปทำการติดตั้ง นะครับก็ของเรามันจะ เยอะนะครับ คนใช้บริการเยอะ ก็จะต้องมีการรอกันหน่อยนะครับ ครับผมก็นะครับอยากให้เข้าใจนิดนึงว่า นั่งร้านมันไม่ได้ไม่ได้ สั่งปุ๊บได้ปั๊บนะครับก็ต้องให้ใจเย็นๆหรือว่าแผนให้เรานิดนึงนะครับว่าจะใช้วันไหน นะครับหรือว่า แผนล่วงหน้าให้เรานะครับ มีวันเวลาให้กำหนดให้ชัดเจนนะครับ เราก็จะพยายามทำให้ ได้ได้ดีที่สุด
และนั่นเป็นอีกหนึ่งการทำงานที่มีความสำคัญมาก หากลูกค้าอย่างเราไม่มีการวางแผนที่ดีแล้ว อาจทำให้เกิดความล่าช้าก็เป็นได้ค่ะ เช่นเดียวกันงานจิปาถะที่ทำให้เราต้องนึกถึงผู้มีฉายาว่าน้อยจิปาถะ ใครจะรู้บ้างว่าภายในรั้วโรงไฟฟ้าแห่งนี้ มีใครทำหน้าที่เก็บขยะ วางกับดักนกหนู เรามารู้จักคุณน้อยนโคราชผู้ซึ่งทำงานจิปาถะกันค่ะ
เริ่มการยังไงดีคะ
เดี๋ยวน้อยจัดให้ครับ เดี๋ยวน้อยจัดให้ครับ
โอ้ขยะเต็มทำไงดี
น้อยช่วยได้
ทุกเช้าเมื่อมาถึงที่ทำงาน น้อย นโคราช ต้องตื่นมาเก็บขยะอันตรายจากถังแดง หลังจากนั้นก็เข้าไปเก็บกับดักนกหนู เมื่อเสร็จภารกิจประจำวัน น้อยก็จะมาเก็บงานตามแผนงาน
ใครๆก็อยากได้ทำงานซ่อมบำรุงที่ใหญ่และสำคัญนะครับ เพราะมันตื่นเต้นนะครับ ท้าทายแต่ในทุกที่ที่มีคนทำงานเล็กๆแบบที่ผมทำอยู่นี้ ผมจะคิดว่างานจิปาถะของผมที่มีความสำคัญนะครับ และผมก็ทำให้มันออกมาได้ดี และผมก็รู้ว่าตัวผมเองเก่งและเชี่ยวชาญในงานด้านนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืองานเล็กๆที่ไม่มีใครอยากทำนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครทำอาจจะส่งผลกระทบ เป็นวงกว้างได้ครับผม
แหมชอบคำของคุณน้อยจังเลยค่ะ งานเล็กๆที่ไม่มีใครอยากทำ แต่ถ้าไม่ทำอาจมีผลกระทบสำคัญ เห็นไหมล่ะคะว่าทุกฟันเฟืองของเราในองค์กรต่างมีความสัมพันธ์ไม่แพ้กัน ยังไม่หมดนะคะ เราจะพาท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งฟันเฟืองที่ดูแลด้านเครื่องมือ เขาคือซุปเปอร์แมนนพดล ผู้ที่มีฉายาว่าเครื่องมือเป็นร้อยพร้อมใช้ปลอดภัยต้องช่างนพดล
มือเป็นร้อยรายการจะหาเจอยังไงนะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
เครื่องมือร้อยรายการ พร้อมใช้ ปลอดภัย เดี๋ยวจัดให้
ปัญหาในการควบคุมเครื่องมือมีสองสาเหตุหลัก เช่น หนึ่ง ยืมไปแล้วไม่ยอมคืน ยืมไปแล้วทำชำรุดเสียหาย ยืมไปแล้วทำหาย ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ เครื่องมือบางชิ้นเรามีอยู่ในจำนวนที่จำกัด ถ้ายืมไปแล้วไม่มาคืนก็จะเกิดปัญหา ไม่มีเครื่องมือให้กับคนที่จะมาเบิกทีหลังยืม ทำให้งานล่าช้าลง สอง เกิดจากฐานข้อมูลของทาง Tool Room ผิดพลาด และตัวของพนักงาน Tool Room เอง ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ ในการตามเครื่องมือเราจะอ้างอิงจากฐานข้อมูลของทาง Tool Room ถ้าข้อมูลไม่นิ่ง ก็จะตามเครื่องมือผิดพลาด อยากฝากว่าถ้าเครื่องมือใช้งานเสร็จแล้ว อยากให้นำกลับมาคืนทาง Tool Room ถ้าใช้ยังไม่เสร็จก็ให้มาติดต่อทาง Tool Room เพื่อจะต่ออายุการเบิกจ่ายเครื่องมือ
บี แอล ซี พี คือบ้านหลังที่สองของเราทุกคน ที่ทุกคนในบ้านมีเป้าหมายเดียวกัน คือ สร้างบ้านของเราให้น่าอยู่ น่ามอง และเป็นบ้านที่ทุกคนทำงานร่วมกันด้วยความสุข แล้วพบกันใหม่กับบทดีตอนที่สามค่ะ